ที่เรามาดูคือชื่อเรื่องว่า John Wick 4ไอ้เหี้ย รถสวยจัด
เนี่ย
โอ้โห
มาดูรอบสื่อ
ดี ดีมาก
สุดมันนะสุดมัน
แค่นี้เลย
ใช่มันมาก
ต้องมาดูที่โรง
เราเข้าใจผิดฮะ
<laughs>
ตอนแรกนึกว่ารอบทุ่มหนึ่งมาได้6 โมง รอบ2 ทุ่มไอ้สัตว์
แล้วไปทำอะไรดี
นี่พี่อาร์ตนะคนที่เอาไว้เรา
ครับผม
สวัสดีครับน้องๆฮะวันนี้เราอยู่กันที่สยามพารากอนนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่า FPSThailand ของเราเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะตื่นเต้นเหมือนกัน ก็คือ เรามาดูภาพยนตร์รอบสื่อนั่นเองครับเรามาดูกันที่สยามพารากอนที่เรามาดูคือชื่อเรื่องว่า John Wick 4 ซึ่งเขาบอกว่าเป็น John Wick ที่ดีที่สุด
ใช่ของภาคนี้
ตั้งแต่ทำมานะครับก็มีน้องๆพนักงานใน FPSThailand ก็มาดูกันประมาณ 1 2 มีเนี่ยไอ้บุ๊ก น้องเชอรี่ น้องจินพี่เดียไอ้นัวแป้งอันนี้เขาตามมาเฉยๆกำลังตามมานะครับบรรยากาศตอนนี้ต้องบอกว่าคึกคืนมากคนเยอะมากเราอยู่กันที่ชั้นโรงหนังวันนี้เป็นรอบสื่อวันนี้วันที่21มีนาคมซึ่ง
พี่แป้ง
Johnwick จะเข้าฉายจริงๆคือ
สอง
22ใช่ไหมคือพรุ่งนี้นะ คือพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูกันแต่ตอนนี้เข้าไปโรงถ่ายไม่ได้นะครับแต่ตอนดูจบอะเดี๋ยวออกมาจะมารีวิวสั้นๆให้ดูกันว่า Johnwick เป็นประมาณไหนในมุมมองของพนักงานใน FPSThailand แต่เราไม่ได้เป็นอาชีพมากนะถ้าให้7 เต็ม 10อย่าว่ากัน
<laughs>
ตื่นเต้นไหวเฮีย กูจะถามเขาแล้วเมื่อกี้ว่าหมาเขายังอยู่ไหม
ไปฮะไปดูบรรยากาศข้างในคนเยอะมาก
เอาเยอะๆจริง จังอะ
เขาบอกให้ไปหาตรงรถพี่ตรงรถ John Wick
กูหันไปไหนตอนนี้กูเจอ Johnwick ไอ้เหี้ย วิกเอเชียวิกยุโรปตอนนี้เต็มไปหมด ไอ้เหี้ย รถสวยจัด เฮ้ยเหี้ย JW อ่ะน้องๆ เคยอยู่ Fnatic ไงเคาน์เตอร์ไงไม่ใช่สัตว์นี่ JW John Wick คนเยอะมากฮะคนเยอะมากคนเยอะมากคนเยอะมากผมดูบรรยากาศคนเยอะมากคนเยอะมากจริง สวัสดีครับพี่อาร์ตสวัสดีครับ
พี่อันนี้ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์
สวัสดีครับ
นี่พี่อาร์ตนะ คนที่เอาไว้เราพี่อาร์ตเป็นเพื่อนกับพี่อาร์ต kirosz ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
รู้จักกันได้ไงพี่
รู้จักผ่านเพื่อนของพี่อาร์ตอีกทีหนึ่ง
สั้นๆ โอเค ปกติพี่ดู John Wick ทุกภาคไหม
ทุกภาคจริงๆเราก็มาร่วมสนุกกันตั้งแต่ภาคหนึ่งละ
ครับ
ตั้งแต่ที่ยังแบบไม่มีกระแสจนกระแสแบบใหญ่โตมากตอนนี้
ภาคนี้เป็นไงบ้างพี่คิดว่า
คิดว่าน่าจะแบบ OP อ่ะ
เห็นเขาบอกเป็นภาคที่ดีที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่อาร์ตนะยังไงอย่าลืมกัน Johnwick
ฝากช่องมาฝากช่องพี่อาร์ต
ฝากช่องพี่อาร์ตหน่อย
เอาฝากช่องด้วยบับบิด Airsoft นะครับคิดถึงไอ้บับบิด Custom คิดถึง Airsoft คิดถึงบับบิด Custom ครับ
ครับผมติดตามพี่อาร์ตด้วยนะพวกมึงอ่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะไม่เคยมาดูหนังรอบสื่อปกติดูรอบปกติ ก็ขอบคุณพี่อาร์ตด้วยเมื่อกี้ไปกดติดตามมันด้วยนะครับ ตอนนี้นี่ คนเยอะจ้า ลงทะเบียนมาแล้วเขามีจุดลงทะเบียนครับแล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วก็ได้ตั๋วมาแล้ว เราเข้าใจผิดฮะ ตอนแรกนึกว่ารอบทุ่มหนึ่งมาได้6 โมง รอบ2 ทุ่ม
แล้วไปทำอะไรดีชั่วโมงหนึ่ง
บันเทิงแล้วแต่ได้ตั๋วมาแล้วสบายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้รอน้องๆที่เป็นผู้โชคดี กระทางไปไทยแลนด์ที่ได้ บัตรรอบสื่อเข้าไปดู John Wick 4ตอนนี้เป็นเวลาอีก5 นาที2 ทุ่มรอบ2 ทุ่ม ของที่ขาดไม่ได้ฮะ
นี่นะฮะ
ก็อย่างที่บอกวันนี้เรามาดู John Wick กันนะครับรอบสื่อนี่เป็นครั้งแรกด้วยที่ไทยแลนด์ได้มาดูรอบสื่อนะครับก็ตื่นเต้นมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องๆที่เป็นทีมงานไทยแลนด์ที่มาวันนี้ว่า แต่ละคนเนี่ยมี feeling อะไรเป็นแบบไหนบ้างกับการดู John Wick 4ผมมาแบบ2แบบเลยนะ แบบที่ดูมาตั้งแต่ภาค 1ภาค 2ภาค 3กับแบบที่ไม่เคยดูมาเลย มี2แบบ
สองมุมมอง
เดี๋ยวเจอกัน อันนี้ผู้โชคดีฮะ ได้บัตรจากไทยแลนด์ Johnwick เอามาเจอในโรงลูก นี่มาอีกแล้วสำหรับ2ผู้โชคดีฮะจากไทยแลนด์นี่เอาบัตรไป จ่ายตังค์เลยฮะ
อ้าว
เล่นเคยดู John Wick ป่ะ
ดูครับ
ดูทุกภาคเลยป่ะ
ดูภาค 3ครับ
แต่ภาค 1ภาค 2ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
เราดูไหม
ดูทุกภาคครับ
ดูทุกภาค
เมื่อวานก็เพิ่งมาดูภาค 3อีกรอบหนึ่ง
แบบอ๋อแบบว่าแบบดูอีกครั้งก่อน
ใช่
รอบนี้เองเขาบอกว่าจะเป็นรอบที่เหมือนภาคนี้จะเป็นภาคที่ดีที่สุดของ John Wick
ก็มาเหมือนกับมาจะมาล้มล้างสภาอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูว่าจะล้มล้างสภาได้จริงหรือเปล่า
มาถึงสภาในหนังเหรอ
ในหนัง เดี๋ยวเจอในโรงนะ
ได้ครับ
อย่าลืมนะท่านผู้ชม John Wick เข้าวันที่ 22 มีนานะวันนี้ 21 มีนาเรามาดูรอบสื่อกับไอเพชรแลนด์มีผู้โชคดีมาอีกคน
มีมา3
นะ
แต่ปกติได้5ก็เขาก็สลับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วเดี๋ยวพอจบเรามาพูดถึงเรื่องนี้กัน
เป็นไงบ้างครับ John Wick 4วันนี้
โคตรมันมากมันกว่าภาค 3 อีกนี่ต้องมาดูมันต่อเนื่องหมดเลยแล้วก็ปิดฉากได้สวยงามมากต้องยอมจริงๆพรุ่งนี้อย่าลืมมาดูกัน รอบจริง
เต็ม10เท่าไหร่เต็ม10เท่าไหร่
10โอ้ให้100เลย มันยิงฉากทุกฉากโอ้โหปืน แบบคุณสายปืนที่ชอบต้องถูกใจแน่นอน
เป็นไงบ้างพี่
หูหนวกดีครับ คือฉากไม่ได้ฉากที่เบอร์ลินฉากที่ปารีสอ่ะ หูหนวกเลย คือเสียงปืนดังมากแต่ก็สนุกดีนะใครดู1 2 3มาก็น่าจะเพลิดเพลินกับ ภาค4ครับใครที่ไม่ดู1 2 3ผมว่าดูก็รู้เรื่องนะ ก็ดูรู้เรื่องเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยละกัน John Wick 4นะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง FPSThailand ก็ต้องขอบคุณด้วยนี่ รอบสื่อดาราเต็มเลยเฮียตื่นเต้นมาก สนุกครับ
เป็นไงบ้าง Wick 4เข้าไปเมื่อกี้หลับไหมถามเมื่อกี้
ไม่หลับ
<laughs> ไม่หลับเลยใช่ไหมหลับไม่ลง
อยู่ผมเป็นคนไม่ค่อยดูหนังนะแต่ก็รู้สึกว่าดูแล้วสนุกดี ครับ
พี่นี่เป็นไงบ้าง
ดีค่ะดี
<laughs> แค่นี้เลย
ใช่
อันนี้พี่เดียนะเป็นไงบ้างวันนี้ John Wick
นานครับ แต่ก็ มันเหมือนแบบ ได้ดูหนัง3เรื่อง ในเรื่องเดียว เหมือนดูซีรีส์เรื่องหนึ่งอะทีละตอนทีละตอนทีละตอนจนถึงแบบ
หลับไหมหลับไหม
ไม่หลับไม่หลับไม่หลับ
ไปครับคุณจิลลี่
สนุกครับ
สนุกไหมครับ พี่ครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงเป็นไงบ้างวันนี้ มาดูรอบสื่อ
ดี ดีมากไม่ดีอย่างเดียวคือที่นั่งไม่ดีเฉยๆแต่หนังสนุกมากสนุกมากมากมากเลยเพราะว่าเรา enjoy relax อยู่แล้วแล้วเราก็ ชอบดูหนัง Action ที่แบบตั้งใจทำอ่ะ แม่ง งานมัน craft
สุดมัน
ใช่
อ่ะพี่ต้นกล้ามาดีกว่า
สุดมันนะสุดมัน
แค่นี้เลย
ใช่
ต้องมาดูที่โรง
ดูยิ่งดูที่โรงด้วยนะโอ้โหมันตุ้มตุ้มตุ้ม
หูหนวกฉากแรกที่ต่อยสาวเราบอกตรงตกใจ
แล้วมันมีไอ โอ้แหมจะพูดเยอะก็ไม่ได้แต่รู้แต่ว่าตอนที่เขายิงปืนกันอ่ะแล้วเสียงมัน กระแทกที่ใจ
มันสั่นเลยมันสั่นเลย
มันสั่นตุ้มเหมือนโดนยิงอ่ะ
เสียงมัน แรงทะลุถึงหัวใจ
เสียงมันแรงระเบิดเลย มันมาก
ขอบคุณครับ
อ่ะก็จบแล้วฮะคือต้องบอกว่าโอ้โหเมื่อกี้ลงมาเนี่ยคนเยอะมาก ยังไงเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะวันนี้ก็กำลังกลับกันแล้วตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่ง
โอ้โห
นี่กูอยู่ สยามพารากอนหน้ากูอยู่ออฟฟิศอีก วันนี้ก็ขอบคุณครับที่ พี่อาร์ตเนาะเป็นเพื่อนพี่อาร์ตคีร้อนนะก็ไปติดตามได้นะที่พูดไว้เดี๋ยวขึ้นให้ด้วย เดี๋ยวให้ขึ้นไว้ด้วยนะครับที่ให้บัตรรอบสื่อนะครับกับ FPSThailand นะครับแล้วก็ พาน้องๆมาดูด้วยแล้วก็เป็นผู้โชคดีที่เข้ามาเล่นกิจกรรมใน Facebook ด้วยนะครับสนุกครับ John Wick 4ใครที่ไปดู1 2 3มานะ ดูได้ รู้เรื่องสนุก สะใจ และ ต้องดูในโรง
ใช่
เพราะว่าเสียงแม่ง
กระหึ่มจัด
มีอรรถรสดีมาก สำหรับผมเนี่ยผมดู1 2 3มานะผมให้9เต็ม10จบสวยดีนะครับแล้วก็สะใจดีเพลิดเพลินดีสนุกดีครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะยังไงกดติดตามช่อง FPSThailand ด้วยนะครับวันนี้พวกเราไปก่อนแล้วกลับกันดีกว่า
ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ www.twitch.tv/fpsthailand ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ